เฮ้ยเออ เออทำไงอ่ะ เฮ้ยเปลี่ยนแล้วเนาะไม่เสียชื่อการเรียนดุริยางค์มา สวัสดีค่ะ อิ้งค์ วรันธรนะคะ จาก Box Music ค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะถามพี่อิงนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ อัปเดตชีวิตให้ฟังหน่อยค่ะ
ช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็สบายดีค่ะ แล้วก็เอ่อเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ไปค่ะ ชื่อว่าเก่งแต่เรื่องคนอื่นค่ะ
เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น เก่งเหลือเกินไปเรียนมาจากไหน
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ เริ่มเอ่อได้กลับไปเล่นคอนเสิร์ตบ้างแล้ว แต่ว่าจะเป็นแบบไลฟ์คอนเสิร์ตค่ะ ก็รอเจอทุกคนอยู่ค่ะ
ค่ะ กระแสการตอบรับของเพลงเก่งแต่เรื่องคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
กระแสตอบรับของเก่งแต่เรื่องคนอื่นนะคะ ก็อิงว่าดีมากนะคะ สำหรับอิงรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เราเองก็คิดว่าเราอาจจะแบบเอ้ยไม่กล้าทำอยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยอยากลองทำจริงๆ ก็เลยทำเพลงเก่งแต่เรื่องคนอื่นขึ้นมา ก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าผลมันจะแบบต้องดีมาก ก็มีคนแบบว่าเอ่อเต้นมีแบบว่าสนุกสนานกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ได้ แล้วก็บางคนก็คอมเมนต์มาคุยมาอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าเออมันทำให้ทุกคนดูสนุกสนานขึ้นในช่วงนี้ก็แฮปปี้แล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้มาร่วมงานกับ Kazz Magazine รู้สึกยังไงบ้างคะ
จริงๆก็คุ้นเคยนะ เพราะว่าอิงกับแคสก็คือเอ่อเคยร่วมงานกันมาแล้วนะคะ จริงๆก็แบบนานมากๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อสนุกดีค่ะ ได้เปลี่ยนหลายลุคมาก แล้วก็ได้แบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งช่วงนี้ก็เอ่อได้กลับมาทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะขึ้น แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนหลายลุคมากจริงๆ สนุกมาก แล้วก็แบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอิงเป็นลุคแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ลองติดตามกันค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะพี่อิงต่อไปจะเป็นหนึ่งคำถามสามคำตอบอ่ะโอเคพร้อมนะคะ
ได้ ค่ะ
สมมุติว่าไปพายเรือเล่นแต่ไม้พายหักจะใช้อะไรพายแทนคะ
มือ เอ่อ กระดาน ว่ายน้ำหนี
เออ
<laughs>
ว่ายน้ำหนีด้วย
ว่ายน้ำหนีไปเลยอย่างนี้
หนีเรือที่ลำนั้น
ใช่หนีเรือ
ถ้าเราเดินเล่นอยู่กลางแดดทำยังไงไม่ให้แสบตาห้ามตอบว่าใส่แว่นค่ะ
หลับตาค่ะ ก็เดินหลบแดดค่ะ แล้วก็เอ่อเอามือบังค่ะ
เออ
เออ
หลับตาพี่อิง
หลับตาแต่ว่าเดินไม่ได้นะ ต้องยืน ต้องยืนไว้ก่อน นี่
ข้อต่อไปนะคะจงบอกชื่ออาหารที่เป็นเส้นมาสามเมนูห้ามตอบว่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ
สปาเกตตี้ก๋วยจั๊บ เอ่อ อ้ายคิดไม่ออก
หนูให้ตอบอีกคำตอบหนึ่งนึกออกไหม
เออราเมงค่ะอ่า
เอ้ ยได้ได้ได้
โอเค ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าง่วงมากๆขณะทำงานจะมีวิธีแก้ง่วงยังไงคะ
กินกาแฟเอ่อกินบ๊วยแล้วก็เอ่อกินมันน้ำมะนาว
เดี๋ยวพี่อิงเลือกกินบ๊วย
กินบ๊วยไม่รู้คิดออกตอนขับรถกินบ๊วย
มีวิธีจุดไฟยังไงให้ติดบ้านห้ามตอบว่าไฟแช็กไม้ขีดเตาแก๊ส
เฮ้ยเออ เออทำไงอ่ะ
มีไหมพี่อิงมี
เอาหินเอาหินมาขูด
เออได้
เอาไม้มาขูด
เออได้ได้แต่หมดเวลาแล้วนะ อย่าลืม อ่ะโอเค
ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวทีมงานจะมีเกมมาให้พี่อิงเล่น
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นเกมอะไรแล้ววันนี้เรามีบทลงโทษด้วยถ้าทำไม่ได้ ให้พี่อิงอ่านกติกานะคะ
อ่ะ
ได้ค่ะ โอเค
เกมทายไม่ดีโทษปี่โทษกลองนะคะกติกาการเล่นเกมคือทีมงานจะมีภาพเงาเครื่องดนตรีมาให้สิบภาพอิงต้องทายให้ถูกว่าภาพที่เห็นคือเครื่องดนตรีอะไรต้องตอบให้ถูกอย่างน้อยแปดภาพภายในหนึ่งนาทีถึงจะไม่โดนลงโทษ
โอเค
อ่ะได้ค่ะ อ่ะ
พร้อมนะคะ ห้า
สาธุ
สี่สามสองภาพแรกมาค่ะ
ไวโอลินค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ
วิโอลา
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้ยอะไรอะเชลโล
เอ้ยถูกต้อง
กลับ
อ่าถูก
เอ่อทรอมโบน
ไม่ใช่ค่ะ
เอ่อ ทรัมเป็ต
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอะโทโบ
มีตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่ๆหน่อย
เทอร์โบเหรอ อะไรอะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วอะไร
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้ามข้าม
อ่ะ อุ๊ยไอ้ค้องเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ตลกมากไม่รู้อะไร อะไรอันข้ามข้ามกีตาร์ไฟฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเบส
อ่าถูกต้อง
อ่ะ ระนาด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขิม
อ่ะ
เอ่อฮาร์ป
อ่าถูกต้อง
เปลี่ยนแล้วน้องเปลี่ยน ของของวงเงี้ยของวงใหญ่
อ่ะโค้ง
อ่ะโอเคทำเป็ด
อ่ะถูกต้อง
เอ่ออะไรอ่ะระนาดค้อง
ไม่ใช่อีสานของอีสาน
ระนาด เออเออ คาทลุงเอ้ยไม่ใช่ คาทลุงไม่ใช่จังหวัดขอข้ามข้ามค่ะอุ้ยกลับมาอีกแล้วอะไรอ่ะ
วันละอะไร
ทูทูทอทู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 อะไรทูมา อ่ะ
สรุปคะแนนพี่อิงได้
แปด
ใช่แปดพอดีตบมือค่ะ เป็นครั้งแรกในรอบเดือนนี้ที่ชนะ
จริงเหรอ
วันนี้ไม่โดนลงโทษ
ไม่เสียชื่อการเรียนดุริยางค์มา อีกนิดเดียวจะเสียแล้ว ตอบว่าพัทลุง พัทลุง ค่ะฝากเพลงเก่งแต่เรื่องคนอื่นด้วยนะคะเพลงใหม่ของอิงเองนะคะยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะแล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ปล่อยประมาณต้นปีหน้านะคะฝากติดตามด้วยค่ะแล้วก็จะมีอัลบั้มเต็มด้วยนะคะก็จะปล่อยตอนไหนยังไงนะคะฝากติดตามด้วยแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ฝาก Kazz Magazine ด้วยนะคะอิงก็ได้ขึ้นปกอีกแล้วนะคะฝากติดตามด้วยค่ะเร็วๆนี้นะคะฝากแฟนคลับ Kazz แล้วก็แฟนคลับอิงด้วยค่ะ KAZZTalk บ๊ายบาย